โอเคครับผมสวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ช่อง Game Zero เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา reaction หรือดูคลิป teaser ของ Tekken แปด นะครับ ของ PlayStation ออกมา เรามาดูกันเลยนะ ว้าว เชี่ย หลังจาก
俺たちは
ตอนที่แล้วนะครับที่
この世に存在するべきではない。
ที่คาซึยะกับ
愚かだな、
เฮียชิสู้กัน
風間仁。
แล้วก็ โยนเฮียชิลงหน้าผาที่มีลาวา และจินบอกจะมาจัดการนะครับ อู้ อืม ศึกแห่งพ่อลูกคู่หนึ่งเลย เฮ้ย อือหือ อือหือ โอ้โห ทั้งสองคนมีร่าง Devil เหมือนกันนะครับก็คือร่างปีศาจ จินไม่ยอมว่ะ เฮ้ย ลอยเลยว่ะ จะปล่อยร่าง Devil Devil จิน อือต่อยทะลุเลยอ่ะ เฮ้ย อ๋อ Tekken แปด เจ๊ โอ้ โคตรอลังการอ่ะ คือแบบ อันนี้น่าจะต่อจากเนื้อเรื่องที่แล้วที่ ไอเฮียชิกับคาซึยะสู้กันนะครับ แล้วจินบอกว่าเดี๋ยวจินจะมาจัดการก็จะเป็นตอนนี้ ที่เขาสู้กัน Devil เจอ Devil เพราะว่ารอบที่แล้วเป็น เฮียชิใช่ไหมซึ่งเฮียชิมันไม่มีร่างปีศาจ ร่างปีศาจมาจาก แม่ของคาซึยะหรือย่าไอจินคาซามะเนี่ย อืม คือกราฟิกโคตรสวยอ่ะ ดูดิ โอ้โห อันนี้ โอ้โห สู้แบบท่ามกลางสายฝนเลย เหมือนเหมือนตอนนั้นเลยอะ ที่สู้กันอะ สู้กับเฮียชิอะ นี่เดวิลจิน เป็น Tekken แปด หรูขึ้นเยอะไอ้เนี่ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เป็นคลิป รีแอคชั่น แค่ หนึ่งนาทีสองนาทีกว่าๆก็ไม่มีอะไรแล้ว PlayStation เอามาลงเห็นพอดีนะครับ ก็จะรอดูนะคะว่า จะได้เล่นหรือเปล่า
Let's go!